สวัสดีครับพบกับช่องกบวนจีนอย ชาแนล นะครับวันนี้มานั่งเล่นอยู่หลังบ้านเออครับนั่งเล่นกันนะครับคุยกันไปนะครับ ครับ กบวนก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอขอบคุณทุกคนนะครับทุกกำลังใจครับที่เป็นกำลังใจกบวนมาตลอดนะครับ กบวนก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับสวัสดีครับ ครับ ทุกๆคนครับก็ นี่ก็เป็น ตอนแรกนะครับ ตอนแรกครับ วันก็นั่งเล่นอยู่หลังบ้านนะฟังครับหกหกเนื้อหน่อยหนึงนะครับ อันนี้ก็ต้นแช่ตัดลงนะครับ ก็จะติดเงี้ยนะครับ ครับ วันนี้ก็วันนี้มานี่นะครับ นะครับ มากินอ้อยนะครับ นั่งกินอ้อยเหรียญนะครับนี่นะครับ นั่งกินอ้อยเหรียญครับบอกกันไปนะครับบอกกันไป นะครับอ้อยหวานนะครับ อ้อยกรอบนะครับนะครับ ผมวันปลูกไว้เองนะครับ เป็นอ้อยพันธุ์อูนะพันธุ์พันธุ์สุพรรณนะครับ สุพรรณห้าอะไรเนี่ยนะครับ นะครับ อ้อยกรอบนะครับ หมดขึ้นนะครับปล่อยก็เดียวครับนี่นะครับ นั่งกินเหรียญมาน้ำนะครับนั่งนะครับเอานะครับผมวันนี้เสียโมงมาสิบวันน้ำเลยนะครับอ้อยหนานี้ครับหนาฝนนะครับ อืม อืมหวานยังขนาดนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายหรอกครับก็นั่งกินอ้อยเหรียญนะครับอ้อยหวานนะครับ มันเป็นอ้อยกรอบนะครับอ้อยกรอบพันธุ์เป็นพันสุพรรณห้าอะไรนี่นะครับ นะครับอ้อยหวานนะครับ ซื้อมาปลูกกันเลยซื้อมาซื้อมาปลูกแล้วมาหาสิบบาทนะครับนะครับ นะครับ ตอนนี้ครับขยายพันธุ์ก็ได้หลายแล้วนะครับ นี่ปลายมันนะครับ อันนี้ปลายมันก็วันเดี๋ยวมันเนียบไปแล้วครับหมองกินบ่ได้นะครับนะครับนะครับ นะครับ ครับผมวันอนาคตมันเนี่ยอาจจะขยายเป็นไรนะครับอาจจะเอาไปเยี่ยวขายนะครับ คำเตือนเป็นเบาหวานห้ามรับประทานนะครับ <laughs> มันหวานให้อีหลีครับ บ่ได้นั่งกินสิมันโดนหรอกเด้อครับ เพราะว่าตั้งแต่เฮ็ดอ้อยมาก็เป็นแต่ว่ายักปีนะครับบ่ได้ว่ามานั่งมากินอ้อยกินอ้อยโดนจังซี่นะครับ ผมว่าก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจกบอ้วนมาตลอดนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ นะครับชื่อกบอ้วนเรื่องที่ครับ อืม ฟังเสียงแล้วกรอบแน่นอนครับ ครับโอ้ยครับ เป็นการกินง่ายๆครับนั่งกินน้อยเหรียญนะครับ <coughs> ไม่ได้กินโดนแล้วนะครับ แบบนี้ครับ <coughs> มันหลายเติบนะครับ ถ้ากูมันกินไปก่อนนี่หั่นเทอยู่นี้ตู้เย็นไว้นะครับ นะครับ ผมเอามาลำหนึ่งครับเสียดายนะครับส่วนส่วนที่เหลือกูว่างก็สิปลูกนะครับ ไว้พันนี่บ่ครับที่ว่ามันปลูกได้ไร่ละแสนครับ กรอบกันนะครับหักง่ายๆนะครับ นะครับ ส่วนที่เหลือกบอ้วนก็จะหั่นไว้กินเย็นๆนะครับเติมตู้เย็นไว้นะครับ <coughs> สำนีนะครับสวัสดีครับ